สวัสดีครับ สวัสดีรอบข้างจากบ้าน CuestHouse นะครับ น้อง Ora นะครับ ออกมาปล่อยเดินเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะปล่อยน้องเดินเล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ วันนี้ก็ดูปกติดีครับ เอลสวัสดีค่ะ แต่ว่าพอดีมือผมนี่เมื่อกี้เพิ่งลูบเสือมาเลยครับ เมื่อกี้เล่นก็เสือมาเลย ไม่จับเขาเยอะมากนะครับ กลิ่นนี่แบบเต็มเสือเต็มมือไปหมดตอนนี้ โอ้ย เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส โอเค แต่ดูเขาคามดีนะครับ ปกติดี ทักทายทักทายแม่มุกหน่อยลูก <laughs> ออกมามุดโอ่งเลย อืม เอ๋ Ora Ora เราได้กินแมวตัวอื่นมั้งครับ อืม โอเค Ora ก็ทานได้นะครับ ทานอาหารได้ขับถ่ายได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้จะคึกอยากเล่นกับเพื่อนๆหรือเปล่า เมื่อวานนี้ตอนก่อนจะเก็บเข้าก่อนจะเก็บน้องเข้ากรงนี่คึกมากครับ วิ่งเป็นโอ้โหม้าเลย กระโดดขึ้นกระโดดลงนะฮะ แล้วก็อยากเล่นกับปลาทู นะครับ อยากเล่นกับตัวอื่น อืม Ora สวัสดีแม่มุกกับพ่อยอดด้วยนะครับ